สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวเนยอีสานคาบข่าวมาให้กำลังใจยายสาเมืองอุดร หรือว่ายายสาของน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์นั่นเองค่ะ สำหรับยายสานะคะก็เป็นบุคลากรภายในวงหมอลำนกพงศกรนะคะ เป็นเสียงวิหคค่ะพี่น้อง คณะหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ยายสาได้รับบทเป็นตลกนะคะ เป็นผู้ดูแลน้องอายบ้างบางเวลา ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ปิดฤดูกาล ก็เห็นยายสานะคะ โพสต์ตัดพ้อบ่อยแฮง แล้วก็ล่าสุดบ่กี่มื้อที่ผ่านมา ก็เห็นโพสต์ตัดพ้อว่านอย นอยชีวิตนู่นนั่นนี่ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ยายสานะคะเฮ็ดรายได้เสริมจากการเปิดรับออเดอร์เบี้ยแก้นะคะพี่น้อง เบี้ยแก้ก็คือเป็นทางหลวงปู่ศิลาเลยนะคะพี่น้อง เบี้ยแก้หลวงปู่ศิลา กำไลวัตถุมงคลจากวัดพระธาตุหมื่นหิน และอุทยานหลวงปู่ศิลาจ้า ก็เป็นของขลังทางหลวงปู่ศิลานะคะพี่น้อง ที่เพิ่นกำลังนับถือในช่วงนี้ เพิ่นก็เป็นเปิดรับออเดอร์ออกมาเพื่อเป็นรายได้เสริม ก็เห็นยายสาออกมาโพสต์อยู่เรื่อยๆ เพราะว่าก็มีการขายหลายอย่างด้วยนะ ในใต้คอมมงคอมเมนต์ก็เห็นยายสาขายเทิงแบบปลาโหลดแพ็ค 250 ปลาพวง ปลาเนื้ออ่อนต่างๆ นานา เป็นขายของแห้งนะพี่น้อง อาหารเป็นปลาแห้ง เป็นอะไรของแห้งที่มันสามารถแพ็คส่งได้ แล้วก็เบี้ยแก้นี่ล่ะ ที่ทางยายสาได้มาหารายได้เสริมในช่วงปิดฤดูกาล เพราะว่าปิดฤดูกาลนี้ หลายๆ คนก็บ่มีรายได้ เอาง่ายๆ เอาตรงๆ ซะ มันคืออาชีพหมอลำมีรายได้แค่ช่วงเปิดฤดูกาล แล้วก็ต้องหารายได้เสริมเพื่อที่จะประทังชีวิตเฮาไปนั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นได้ออกมาตัดพ้อค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็มีการตัดพ้อนะคะว่าเหนื่อยอะ หรือจะกลับไปอยู่บ้านเฉยๆ พี่น้องพอเห็นแล้วก็แบบ เฮาก็ติดตามเหมือนกัน เป็นคนที่แบบหน้าเวทีเห็นเป็นคนที่หรรษา เป็นคนตลก เป็นคนที่แบบเอนเตอร์เทน หลังเวทีลงมาหลังเวทีเฮาก็บ่ทราบนำเพิ่น นี่คือโพสต์ตัดพ้อนะคะ โพสต์ตัดพ้อโพสต์แรกว่าเหนื่อยอะ หรือจะกลับไปอยู่บ้านเฉยๆ เฮาก็บ่ทราบว่าเพิ่นเหนื่อยอิหยัง ก็รวมๆ กับว่าเหนื่อยนำซุอย่างนั่นแหละพี่น้อง ซุมื้อนี้หลักๆ เลยเมื่อยนำเงิน คันให้เดา คนเฮาในซุมื้อนี้เรื่องเงินนี่ก็ โอ้ย มาที่หนึ่งอีหลี และเพิ่นก็มีการไปคอมเมนต์ต่อนะคะ คอมเมนต์ต่อเจ้าของนำ แล้วก็มีการโพสต์ต่อ บอกว่า นอยอะ ไม่ดัง ไม่มีคนรู้จัก จะหันมาค้าขายก็ยาก กว่าสิได้ขายแต่ละออเดอร์ มันเหนื่อยมากนะ มันนอยเอาจริง สู้อยู่แต่มันก็เมื่อย แต่ก็สู้คือเก่านั่นล่ะ พี่น้อง เข้าใจอยู่ว่าสู้อยู่มันก็เมื่อย อีหลี ซุมื้อนี้ขายของขายยาก บ่ว่าสิขายหยังก็ตามแต่ คันบ่ดังอีหลี คันบ่มีกระแสอีหลี คันบ่มีคอนเทนต์อีหลีเนี่ย ขายของยากจริงๆ การแข่งขันมันหลาย การแข่งขันมันหลาย ร้านคงร้านค้าซุมื้อนี้อยากได้หยังนี่ โอ๊ย พิมพ์เข้าไป แอปส้ม แอปดำ แอปหยัง อยากได้หยังพิมพ์เข้าไป โผล่ขึ้นมาเบิด แทบบ่ต้องย่างออกจากเรือนก็ได้ซื้อของ และมันก็มีทั่วประเทศ ตลาดแข่งกันต่างๆ นานานะคะ และเห็นทางยายสาก็มาคอมเมนต์ต่อนะคะ บอกว่า นี่ล่ะ จั่งเซาเป็นหมอลำ เซาเป็นตลกบ่ได้ เซาไปก็จักสิว่าสิไปเฮ็ด ไปขายหยัง นอยเจ้าของซื่อๆ ดอกพี่น้อง เซาเป็นหมอลำบ่ได้ เซาเป็นตลกบ่ได้ ญ้อนว่าบ่รู้ว่าสิไปเฮ็ดหยัง คันเซาไปจากจุดนี้ก็ไปค้าขายติ ก็ขายยาก ญ้อนว่าคือเพิ่นโพสต์นี่ล่ะ นอย ไม่ดัง ไม่มีคนรู้จัก จะหันมาค้าขายก็ยาก กว่าสิได้แต่ละออเดอร์ ก็คือนอยเจ้าของซื่อๆ นี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็มี FC มาคอมเมนต์ต่อนะ ให้กำลังใจ ก็บอกว่าบ่ต้องเซาจ้า คิดฮอดเด้อจ้า รักๆ สู้ๆ จ้า อยู่ไหนก็ต้องทำงาน สู้ๆ จ้า ยายสาค้าขายเราต้องอดทน ขยัน ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดัง ค่อยๆ คิด เดี๋ยวกลับประสบผลสำเร็จ สู้ๆ นะคะ เนี่ยพี่น้อง หลังจากที่เม้นบอกว่านี่ล่ะ สิเซาเป็นหมอลำก็บ่ได้ เซาเป็นตลกก็บ่ได้ ก็มีการโพสต์ขายปลา ขายปลาฮงปลาแห้งที่สาวเนยไปเห็นนี่แหละค่ะพี่น้อง ซึ่งยายสาก็เป็นบุคลากรที่มีความสามารถมาก ความสามารถมากๆ เพิ่นก็ด้วยความที่เนี่ยทำงานในสายงานนี้มา เฮากะ คนเฮาเนาะ ซุมื้อนี้ สมมุติเฮ็ดหยังมาโดนๆ จั่งซี้ ส่วนมากนะพี่น้อง คนไทยส่วนมากเลย ทำอะไรมานานๆ แล้วถ้าเราจะหยุดทำในจุดตรงที่เราทำมาเนี่ย เราก็ไม่ทราบว่าเราจะไปทำตรงไหนต่อ สิไปเฮ็ดหยังน้อ กูเคยลำมาเนี่ย กูเคยเป็นตลกมาเนี่ย บางคนเคยค้าขายมา สิเซาค้าขายเป็นข้าราชการมันก็บ่แม่น บางคนเป็นข้าราชการ สิเซาเป็นข้าราชการมาค้าขาย มันก็มี ไม่ใช่ไม่มี แต่มันยาก บางคนเป็นตลกหมอลำ สิไปเป็นพระเอกหมอลำจั่งซี้ ก็ติดตลก บางคนเป็นพระเอกหมอลำ สิมาเป็นตลกจั่งซี้ มันก็ไม่ได้ ซึ่งคนมันก็ เขาเอิ้นว่าฮีตทางฮอยทางมาจั่งใด ก็ต้องไปจั่งซั้น มันต้องเป็นคนที่เก่งและแกร่งมากๆ แล้วคิดว่า เออ ถ้ากูออกไปจากเนี้ย ถ้าฉันออกไปจากตรงเนี้ย ขออภัยคำหยาบพี่น้อง ถ้าฉันออกไปจากตรงเนี้ย ฉันจะสามารถพัฒนาตนเองไปได้ไกลแค่ไหน แต่ด้วยความที่ยายสาบอกว่าถ้าจะเลิกเป็นหมอลำอะ คันเซาเป็นหมอลำ เซาร้อง เซาลำ เซาเป็นตลก เซาบ่ได้อีหลี เพราะว่าบ่ฮู้สิไปเฮ็ดอิหยัง เพราะว่าบางคนในอาชีพหมอลำนะคะ ยกตัวอย่างหลายๆ คนที่บ่แม่นยายสาเนาะ บางคนเรียนจบ ม.3 ม.4 ซุมื้อนี้ปริญญาตรียังหางานยากพี่น้อง ซึ่งการศึกษาบางคนเขาไม่มีโอกาสที่จะศึกษา เขาต้องมาร้องมารำ คำว่าเต้นกินรำกิน บางคนว่าเป็นอาชีพที่ด้อยค่า ต้องบอกว่ามันไม่ใช่นะคะ เต้นกินรำกินเป็นอาชีพที่ทุกอาชีพมันมี เขาเอิ้นว่ามันมีเกียรติของเจ้าของอยู่แล้ว คันบ่มีอาชีพพวกนี้ อาชีพหมอลำ อาชีพตลก เฮาสิเอาไสมาเบิ่ง แม่นบ่ล่ะ มันก็เกื้อหนุนกันไปแต่ละอาชีพ แต่ว่าสำหรับยายสานี่ก็ต้องขอเป็นกำลังใจ ส่งกำลังใจให้ยายสาหลายๆ ค่ะพี่น้อง ยายสาเมืองอุดร เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปส่องเฟซเพิ่นจักคราวก่อน เพิ่นเคลื่อนไหวหยังแหน่ มื้อนี้ยายสาเมืองอุดร เพราะว่ามีช่วงหนึ่งเหมือนกันนะ ช่วงหนึ่งนี่แฮ่ง โอ้ย พี่น้อง โพสต์ตัดพ้อบ่อย ช่วงปิดฤดูกาลใหม่ๆ นะ เพิ่นแฮ่งโพสต์ตัดพ้อบ่อย แต่ว่าเฮาก็ต้องแบบให้กำลังใจเพิ่นนั่นแหละว่าอิหยังอิหยังแหน่ ยายสาเมืองอุดร เพิ่นก็โพสต์ มื้อนี้ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็มีการออกมาไลฟ์สด แล้วก็ 4 ชั่วโมงที่แล้วก็ขอกำลังใจสำหรับไลฟ์สดกลุ่มปิด คืนนี้หน่อยนะคะ เข้าสู่ปีที่ 3 ฤดูกาลที่ 5 ที่ยายสามาอยู่ชายคาเสียงวิหค ฝากติดตามซัพพอร์ตยายสาแหน่เด้อพี่น้อง ยายสาอยู่กับเสียงวิหคปีที่ 3 แล้วนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ก็คือบุคลิกของเพิ่นนะคะ เป็นการแต่งตัว คันไปข้างนอกเพิ่นก็แต่งแมนๆ อยู่ดอก แต่ว่าข้างเนี้ยเพิ่นก็แต่งแบบเป็นคนตลกนั่นแหละเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็โปรโมทแล้วก็เห็นตัดพ้อนิดหน่อย บอกว่าจงอดทนให้ไหว สิ่งดีๆ ต้องใช้เวลา เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็แชร์มาเป็นอีโมจิ สู้ๆ ให้เจ้าของเอง จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ยายสาแหน่เด้อพี่น้องเอ๋ย วันที่ 22 กรกฎาคม อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายสาพร้อมกันเดี๋ยว 22 กรกฎาคมนี่ก็เป็นมื้อปล่อยเพลงยายสา พี่น้อง ไปเบิ่ง พากันไปเบิ่ง เป็นเพลงที่ทางบอสค่ายเพลงเป็นหนึ่ง เป็นคนทำให้ยายสาสำหรับเพลงค่าของเงิน 22 กรกฎาคมนี้ อย่าลืมมาปั่นวิวช่วยกันเด้อพี่น้อง ไปฟังเอาอยู่ในยายสาเมืองอุดรเนี่ยค่ะ พากันไปฟังเอาเด้อพี่น้อง บ่เปิดเสียงให้ฟังเด้อ ผู้ใดอยากฟังก็เข้าไปฟังไปปั่นวิวให้เพิ่นได้ เป็นเพลงที่ โอ้โห ตอนนี้คนเล่นก็ 2-3 หมื่นคนแล้ว ถ้าเบิ่งวันที่ 22 นี่สิปังส่ำใด สำหรับมื้อนี้สาวเนยก็มาเป็นกำลังใจในนาม FC เสียงวิหคผู้หนึ่งคือกันนะ เป็นกำลังใจให้ทางยายสาเมืองอุดร ขอให้แบบสู้ๆ ในงานนะคะ ปีนี้ปีที่ 3 แล้วก็สู้ต่อไป คือจั่งว่านั่นแหละ คันบ่ร้องบ่รำบ่เป็นตลกก็จักสิไปเฮ็ดอิหยังเนาะ ซุมื้อนี้เฮ็ดหยังก็ยาก